เกษตรมักง่ายสบายสบายพี่น้อง อย่ามัวคิดหลายให้ปวดสมอง ลองหันมามองมาฟังทางนี้ เกษตรมักง่าย มีทางออกให้ทำได้ทันที ความรู้ก็มา สาระพอมี มอบสิ่งดีๆช่องนี้เพื่อนคุณ สวัสดีครับ พี่น้อง ผู้กำลังชมช่องเกษตรมักง่ายนะครับเนาะ มื้อนี้ก็สิมาเฮ็ดคลิป หัวข้อก็คือว่าที่หน่อยก็มีรายได้ครับ ที่หน่อยก็มีรายได้ มื้อนี้ก็สิให้เบิ่งนะครับเนาะนี่เป็นเป็นเป็นของของเกษตรมักง่ายเองนะครับเนาะ ของเกษตรมักง่ายนี่นี่เป็นหน้าหน้าร้านครับหน้าร้านก็เอา เอาบวบลงไว้ครับ บวบลงไว้ บวบลงไว้เนาะ นี่เป็นเป็นข้างครับ เป็นข้างง่ายๆครับ อาจจะเป็นโฮมเป็นหยังเป็นโฮมเป็นเงาให้เฮาได้ครับ แถมมีรายได้อีกครับแถมมีรายได้เขาเนาะครับเนาะ อยู่ หน้าร้านนี่ก็ที่น้อยเดียวครับ แต่ก็เก็บได้มือละถุงครับถุงเกือบสองถุงหมดละ แต่มือนี่ก็คือสิได้หลายเติบอยู่ดอกเพราะว่าหน่วยเพิ่นหน่วยเพิ่นดกเนาะ ที่บ่หลายเด้อครับที่น้อยเดียว ที่น้อยเดียวเนาะครับเนาะก็สิพามาเบิ่งเนาะครับเนาะ ที่น้อยเดียวมันจะมีอยู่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 ข้างข้างข้างร้านนะคุณอีกนี่เป็นหน้าร้านครับ นี่เป็นหน้าร้านของเกษตรมักง่ายครับ ตอนนี้แม่บ้านเพิ่นก็ลงไปเก็บ มักซิดาให้ให้เพิ่นเนาะเพิ่นสั่งสองโล ก็เลยไปเก็บให้เพิ่น เพิ่นลงไปทางใต้พุ่นละ ทีแรกก็ว่าสิให้ออกกล้องน้ำอยู่ สงสัยเพิ่นอายเลยมั้งฝ่าวลงไปเลย นี่ครับ บวบงู บวบงูของเฮาที่ที่ ที่เกษตรมักง่ายได้บอกไปเนาะครับนะว่าว่าปลูกไว้ประมาณสองไร่สองเอ้ยสองงานครับโทษที่ มีอยู่สองงานครับสองงานก็กลัวนี่แหละ นี่ครับ เดี๋ยวสิหาว่าเกษตรมักง่ายขี่ตัวนะครับเนาะเดี๋ยวสิหาว่าเกษตรมักง่ายขี่ตัวว่า เฮ็ดสองงานสามารถสิได้หลายถุงแท้ สามารถสิได้เงินมือละ สี่ห้าร้อย นี่แหละครับนี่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  นี่ก็ใส่ถุงไปแล้วครับ นี่นี่ แม่บ้านมันก็ใส่ถุงไปแล้วครับสามถุงครับเนาะ ไอ้ลูกงามนี่ก็โลโลยี่สิบบาทถุงละร้อยครับ ไอ้ลูกใหญ่นี่ก็ โลละสิบบาท สิบบาทก็ได้ห้าสิบบาทนะครับถุงนึงเนาะ มื้อนี้ก็สิอาจสิได้หลายถุงแน่อยู่ มื้อนี้ก็ได้ ก็ นี่ก็เป็นร้านของของเกษตรมักง่ายครับ ไผมา อยู่เลาะๆนี่สิมาเที่ยวมายามกันก็มาเด้อครับเนาะ มามามาเบิ่งกัน มา ดูมาแลมาแชร์ประสบการณ์ ว่าการเฮ็ดเกษตรของเฮานี่ พื้นที่หน่อย สิเฮ็ดหยังได้แหน่ หรือที่อาจจะเป็นที่เดินบ้านของเฮาครับ นี่ครับบริเวณ บริเวณหน้าร้านครับข้างร้านหน้าร้าน ของเกษตรมักง่ายนะครับเนาะนี่นี่นี่ข้างร้านนี่หลังร้านครับ ร้านอาหารตามสั่ง ก็เฮ็ดข้างแบบง่ายๆครับนี่ครับ มื้อนี้ก็ บ่ทันได้เก็บอยู่เก็บแตะบวบ เก็บแตะบวบงูนะครับเนาะตอนนี้ เก็บบวบงูแล้วแล้ว ก็ สิพามาเบิ่งว่า พื้นที่หน่อย เฮาสิเฮ็ดหยังเฮาจั่งสิได้มีเงินใช้ นี่แหละครับผมเห็นเห็นบวบนี่แหละครับ บวบบวบนะครับเนาะ ก็สิพายางเข้ามาเบิ่งนะครับเนาะ ในสวนนี่ก็ได้ เบิ่งด้วยนี่หม่องหม่องจอดรถด้วยครับนี่ เอานี่ล่ะขึ้นไปเลย บ่ต้องเฮ็ดนั่นนะครับบ่ต้องเฮ็ดหยงเฮ็ดยากครับ เพราะว่า ไอ้คันเฮาเฮ็ดยากคิดยากนี่มัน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 สิบ่ได้หยังครับ สิบ่ได้หยัง นี่ก็เพาะบักพริกเพาะหยังไว้นะครับเนาะนี่เพาะเพาะไว้เพื่อสิได้ลงปลูกเนาะ นี่ครับเบิ่งบรรยากาศนะครับเนาะ นี่ของหลังร้านครับ ก็สิมีไวรัสแหน่แต่ว่า ยอดๆเพิ่นก็สิ ทางยอดเพิ่นก็สิเซาแล้วล่ะเพิ่นก็สิเป็นช่วงช่วงโคนๆนะครับเนาะนี่ครับ บวบก็ บวบก็พอได้เก็บครับมื้อนี้ครับอาจสิได้ถุงกว่าๆอยู่ ถุงกว่าๆก็ถ้าถุงละร้อยก็ได้ร้อยกว่าพู้นแหล้ว พื้นที่บ่หลายเด้นี่ครับ พื้นที่บ่หลายบ่ถึงเครื่องงานนะครับ ตรงนี้เนาะ เฮ็ดเฮ็ดไปเฮ็ดทีแรกว่าสิ เฮ็ดเรือนล่ะแต่บัดนี้ทุนบ่มีเนาะครับเนาะทุนบ่มี ก็เลยเอามา บ่ทันได้เฮ็ดหยังมันบ่ปล่อยที่ไว้มันก็สิรก รกถิ่มซื่อๆครับบ่ได้ประโยชน์ประเหยาอิหยัง รกถิ่มฉีดยาฆ่าหญ้า ฉีดไว้ก็เดี๋ยวก็ขึ้นมาอีกครับ แทนที่ว่าเราเอาตัวนี้มาเอาบวบมาใส่นะครับเนาะ บวบก็ ปลูกบ่หลายหลุมดอกอยู่นี่ แต่หั้งได้อยู่เดะล่ะมื้อละ มื้อละ ถุงล่ะครับ ต่ำต่ำสุดก็คือได้มื้อละถุงครับหม้องนี้ ได้มื้อละร้อย มื้อละร้อยสามสิบมื้อก็สามพันแล้ว เฮ็ดจั่งใดเนาะครับเนาะ ถิ่มไว้ก็ถิ่มซื่อๆถมที่ไปก็ถมแล้วก็ เสียเงินค่าถมค่า รถเพิ่นไปซื่อๆนะครับเนาะบ่ได้ประโยชน์ประเหยาหยัง เพราะว่าเรายังบ่ทันได้เฮ็ดนั่นเนาะครับเนาะ เพราะว่าเรายังบ่ทันได้ไอ้ เฮ็ดบ้านเฮ็ดช่อง นี่ครับหมากบวบของเราก็ ก็ดกเติบอยู่ครับแปลงล่างก็กำลัง กำลังดก แปลงล่างเลยกำลังสินั่นแหละแปลงล่างที่ที่พาไปเบิ่งคลิปคลิปก่อนๆนะครับคลิปที่แล้วนี่แหละ ก็บ่ทันได้ไปเก็บอยู่ครับมื้อนี้บ่ทันได้เก็บบ่ทันได้มีเวลา ก็มาอัดคลิปไปเบิ่งก่อนครับว่า พื้นที่หน่อยๆเฮาสิเฮ็ดจั่งใดเฮาจึงสิมีรายได้เข้ามานะครับเนาะ นี่แหละครับเบิ่งเอา มันก็พอได้อยู่ครับมันพอได้อยู่มือๆหนึ่งก็ได้ นี่เป็นหลังร้านนะครับเนาะนี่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 ร้านครับ ร้านก็บ่งามบ่เด่นคือเขาดอก คนบ่มีเงินเนาะคนบ่มีทุนจะเอาแนวใด ก็ พามาเบิ่งเนาะ พามาเบิ่งนะครับเนาะว่าการเฮ็ดเกษตรนี่บ่จำเป็นต้องมีพื้นที่หลายหรอกครับ ถ้าเฮา เฮาอยากมีรายได้ที่ว่างๆหม้องใดที่มัน ที่เฮาคิดว่า ถิ่มไว้ก็เปล่าประโยชน์นะครับเนาะเฮาก็มาเฮ็ดแนวนี้ก็ได้ครับ ปลูกไปตัว บ่ได้ขอบ่ได้ เช่าไผดอกที่ก็ได้ มันมีที่ว่างๆก็ใส่ไปโลดมีนิดมีหน่อยก็จั่งใดก็ได้เงินครับ ได้เงินแท้ๆอย่าคิดว่าโอ้ยที่นิดหน่อยเฮ็ดไปมันสิได้อิหยัง อย่าไปคิดจั่งซั้นครับคิดง่ายๆเอาง่ายๆคือเกษตรเกษตรมักง่ายเฮ็ดนี่ครับเนาะ เฮ็ดไปเลย อย่าไป อย่าไปคิดว่าโอ้ย ที่นี่หน่อยกูเฮ็ดไปก็จักสิได้อิหยังอย่างน้อยก็ได้กินครับอย่างน้อยก็ได้กินเนาะ ก็ พามาเบิ่งพามาเบิ่งไอ้ที่หม้องนี้หม้องนี้บ่หลายครับ ที่บ่หลาย แต่ก็เฮ็ดเงินให้เฮาได้ครับ ต่ำๆก็ได้อยู่ มื้อละร้อยล่ะมื้อละร้อยนะครับเนาะ อย่างต่ำๆก็ได้มันก็บ่ค่อยนั่นปานใดหม้องนี้มันเป็นที่ถมเนาะ ก็บวบก็สิบ่งามปานใดก็มีแต่ขี้หินครับมีแต่ขี้หิน อย่าคิดว่าขี้หินนี่สิเฮ็ดหยังบ่ได้ครับขี้หินก็เฮ็ดได้ครับ เพราะว่าเฮาก็ถ้าหินหลายอีหลีเฮาก็เอาเอาดินมาใส่โปะๆพอให้เพิ่นได้หากเพิ่นได้จับได้เดินจักหน่อยนะครับเนาะ นี่เกษตรมักง่ายก็เฮ็ดแนวนั้นล่ะครับเฮ็ดแบบมักง่ายมักง่าย เนี่ยเนี่ยเนี่ยครับ ก็ นี่ก็สิเต็มข้างแล้วล่ะครับเกือบเต็มข้างแล้ว เกือบเต็มข้างแล้วเนาะครับเนาะ ก็สิพายางลงไปเบิ่งตรงที่เฮาเอาเอาเม็ดพันธุ์ไว้เองนะครับของบวบงูนะครับเนาะ ก็สิพายางลงไปเบิ่งข้างล่าง เม็ดพันธุ์บวบงูก็ได้ อ้าวแม่บ้านขึ้นมาแล้ว สวัสดีเพิ่นจักหน่อยแหน่แม่บ้าน นี่เอ่อผู้ใหญ่บ้านก็มากินอาหารนะครับมามาแต่เช้าเลยอุดหนุนแต่เช้า
เศร้าข้าวเศร้าได้บักสีดาฝรั่งน้อยพร้อม
<laughs>
อันนี้อันนี้ของแถม
อ่ามื้อนี้ก็แจกกระแถมไปพร้อมครับ ว่าของเฮา <laughs> เฮ็ดเอง ปลูกเอง โอ้ยนี่นี่ครับแม่บ้านครับ กายเพิ่น ขายของบ่มีเวลาลงไปซอยปานใดดอกก็ให้เพิ่นซอยยัดใส่ถุงนะครับเนาะใส่ถุงใส่นั่นเฮา ก็เฮ็ดแล้วแล้วผมก็สิออกไปส่งข้างนอกพุ่นล่ะ นี่ครับ เจ พี่น้องผ่านไปผ่านมาก็แวะเข้ามาเด้อครับเด้อ แวะเข้ามา มาปรึกษาหารือกัน ว่าเฮาสิเฮ็ดแนวใด การเกษตรของเฮาจั่งสิอยู่ได้ พื้นที่น้อยสิเฮ็ดจั่งใด ที่ว่างๆอยู่เฮาสิเฮ็ดแนวใด ก็ คือเกษตรมักง่ายว่าล่ะครับ เดี๋ยวสิพาย่างลงไปเบิ่งนะครับเนาะหม่องหม่องเอา เอาเม็ดพันธุ์ของ หมักบวบงูที่เฮาเก็บพันธุ์ไว้เองเนาะครับเนาะ คือผมได้ได้ลงไปแล้วล่ะ ลงปลูกไว้แล้ว ก็อยากอยากรู้ผลลัพธ์ของเพิ่นเนาะครับเนาะ อยากรู้ผลลัพธ์ของเพิ่นว่า มันสิเป็นจั่งใด มันสิงามคือจั่งเฮาสั่งเพิ่นมาบ่เม็ดพันธุ์ก็ได้ ถ้ามันเป็นได้อีหลีก็ ก็ถือว่าโชคดีของเฮาเนาะเฮาบ่ต้องไปจำเป็นต้องไปซื้อ บ่ต้องไปซื้อเม็ดพันธุ์เพิ่นครับ เพราะว่าเฮาก็สามารถ เอาเม็ดพันธุ์ไว้เอง เม็ดพันธุ์ไว้เอง แล้วก็ปลูกได้ แล้วก็ งามคือต้นแม่พันธุ์เพิ่นนี่ครับนี่กำลังกำลังลงครับ กำลังขึ้นแล้วล่ะสิสิได้ขึ้นข้างแล้วครับนี่ นี่ครับนี่ นี่คือบวบที่ที่ผมเอาพันธุ์ไว้เนาะครับเนาะ ก็บ่ทันใส่ปุ๋ยให้เพิ่นเพิ่นก็สิบ่บ่ค่อยงามปานใด นี่ครับ ปลูกกันขึ้นมาแนวนี้แล้ว เสือกนี่ เสือกนี่เฮาเฮาไว้ถ่ายเพิ่นจับขึ้นนะครับเด้อ เสือกนี่ไว้ถ่ายเพิ่นจับขึ้น เฮาบ่จำเป็นต้องไปผูกใส่ไม้ใส่หยังนะครับไอ้ทั้งใต้นี่ เฮามัดมัดใส่ต้นเพิ่นโลด ใส่ต้นเพิ่นไว้ แต่อย่าไปมัดแน่นนะครับเด้อเพราะว่าถ้าเพิ่นได้ใหญ่แล้วเพิ่นใหญ่เร็วๆเพิ่นใหญ่เร็วครับ บวบนี่ เพราะว่าอายุเพิ่นสิได้เก็บเกี่ยวนี่ก็อยู่ประมาณเดือนเดือนกว่าๆครับ เดือนกว่าๆก็สิออกดอกแล้วออกดอกจับหน่วย ให้เฮาได้เก็บ กิน ถ้าหลายๆก็เก็บขายล่ะครับ หลายๆก็ได้ นี่ครับนี่นี่พื้นพื้นที่หม่องนี้นี่ บ่หลายปานใดครับนี่ ฮอดเครื่องงานบ่บ่บ่ถึงนะครับคือคือคือผมปลูกปลูกแบบแบบทดลองก่อนนะครับเนาะ ทดลองว่า มันสิมันสิได้ผลจั่งใด มันสิ งามคือจั่ง พันธุ์ที่เฮาสั่งเพิ่นมาบ่เม็ดละห้าบาทครับ ถ้ามันงามอีหลีก็ห่วย เฮาก็เฮแล้วแหล้ว <laughs> เพราะว่าบ่จำเป็นต้องไปซื้อเพิ่นครับบ่จำเป็นต้องไปซื้อในซื้อพันธุ์เนาะเฮาก็สิประหยัดยัดตรงนั้นได้หลาย เฮาอยากปลูกตรงใดต้นใดบ่งามเฮาก็ถอนทิ้มแล้วก็ปลูกใหม่แม่นบ่ครับ ไอ้เฮาซื้อเพิ่นมานี่ ซื้อมาแล้ว ถ้ามันบ่งามเฮาก็ยังอยากจงไว้อยู่เดะครับ แม่นบ่ พี่น้องคิดคือจั่งเกษตรมักง่ายบ่ครับ ถึงสิบ่งามก็ยังเก็บไว้ครับเพราะว่าเสียดาย ซื้อมาก็แพงเพื่อเพิ่นได้ว่าตัวล่ะ โอ้ย ความคิด <laughs> เกษตรมักง่ายก็เป็นครับเป็นคือกันกับพี่น้องอะละ เสียดายเนาะซื้อมากับเม็ดละห้าบาทพุ่น นี่ครับนี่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 ที่เพาะไว้ตามทางเพาะ นี่คือเอาลงหลุมเลยเลยครับนี่ ลงหลุมปลูกเลยแต่แต่บางยานี่เอา คือว่าผมเพาะก่อนนะครับบางยานี่เพาะก่อน ไอ้นี่ก็ เป็นเป็นต้นน้อยเพิ่นนะครับเนาะ ต้นน้อยเพิ่น ที่เอามาเอามาปลูกเลยครับเอามาปลูกเลยตอนปลูกนี่เขาก็เอาเออ เขาจ่อลงจะน้อยนะครับเนาะนี่จ่อเอานิ้วเฮาเนี่ยละจ่อลงจ่อลงหน่อยนึงเอาเม็ดเพิ่นว่างไว้ ว่างแล้วก็เอาเออเอาขุยมะพร้าวนะครับเนาะกบเพราะว่าถ้าถ้าดินนี่ ดินมันสิบ่คือกันครับแต่ละทีเนาะดินบ่คือกัน มันสิเฮ็ดให้ดินแน่นเวลารดน้ำนะ แต่ถ้าเป็นน้ำหยดก็คือสิบ่แน่นดอกติ แต่ของเกษตรมักง่ายนี่สิเป็นสายยางครับ สายยาง นิ้วสอง ที่เฮ็ดอยู่นี่นะครับเนาะ สายยางนิ้วสองนี่เป็นเป็นทางครับเป็นทางลง เป็นทางก็สิก็สิเฮ็ดคล้ายๆแบบอุโมงค์ครับ ว่าสิเฮ็ด คือคือสิบ่ปล่อยที่ให้ว่างครับ บ่ปล่อยที่ให้ว่างเลยเนาะ เพราะว่าที่มันว่างมันก็ว่างถิ่มมาซื่อเผลอๆหญ้าสิหกหกหม่องเฮาย่างเฮา ย่างไปย่างมาหนทางนี่ก็ มันก็หกเด้ครับ หกก็หกถิ่มมาซื่อตัดหญ้าก็ตัดเสียเวลาเสียน้ำมันซื่อ เฮาก็เลยเกษตรมักง่ายเลยคิดว่าเออ ข้างๆทางขอบทางนี่ก็รถใหญ่เขาก็บ่ได้ผ่าน บ่ได้ผ่านเฮาก็เอา เอาอิหยังที่มัน ที่มันสิเฮ็ดเงินให้เฮาได้อะครับที่มันสิเฮ็ดเงินให้เฮาได้เนาะ นี่นี่ครับ นี่ล่ะนี่คือทางเนาะครับเนาะนี่ก็เฮ็ดไปแล้ว แต่ก็บ่ทันได้ <coughs> ท่านได้ขึงเสือกขึงหยังโอ้ขอโทษครับ <coughs> พอดีคันคอ เว้าหลายก็คอแห้ง <laughs> ซ้ำพี่บ้าแล้วครับบ้าน้ำลาย แต่ก็บ้าบ้าอยากให้อยากให้ผู้อื่นได้ดีนำครับ อยากอื่นให้พี่น้องได้ดีได้ มีเงินใช้เนาะครับเนาะ อย่าที่หน่อยๆก็อย่าไปปล่อยทิ้งครับ เพราะว่าที่ดินนี่ ผมว่า มีประโยชน์ครับ มีราคาหลายถ้าเรารู้จักเฮ็ดเอา พื้นที่หน่อยๆนี่ก็บ่แน่เด้นี่ก็ได้อาจสิได้หลายเติบอยู่ถ้าเพิ่น คือแม่พันธุ์เพิ่นเนาะไอ้พันธุ์ที่เอาไว้เองก็ได้ เม็ดพันธุ์นี่ก็มีหลายอยู่เด้อครับเด้อ พอได้แบ่ง กันปลูกอยู่ถ้าแม่นก็ถ้าแม่นจักได้ก็แวะมาเด้อ แวะเข้ามา แวะเข้ามาคุยกัน มาปรึกษาหารือกันว่าเฮา เกษตรกรของเฮานี่ อย่าให้แต่พ่อค้าเพิ่นเอาเปรียบเฮาหลายเห็นว่าก็ได้ เบิ่งดูแล้วซื้อเพิ่นเม็ดละห้าบาทหกบาท ถ้ามันเป็นได้ก็ถ้ามันคือบวบหอมนี่ เกษตรมักง่ายก็ลองมาแล้วมันก็มันก็ได้นะครับเนาะ มันก็เฮ็ด เฮ็ดพันธุ์ได้เลย บ่ต้องคิดหลายนะครับเนาะบ่ต้องคิดหลาย เอา สิพาย่างลงไปเบิ่งแปลง แปลงบวบหอมอีกแปลงนะครับ หลังจากที่พาเบิ่งอยู่ อยู่แปลงอยู่ร้านค้ามาแล้วครับเนาะหรือร้านของเกษตรมักง่ายก็ เบิ่งมาแล้วว่าที่น้อยๆเฮาก็สามารถสิ สิเฮ็ด เฮ็ดเงินให้เฮาได้ครับเฮ็ดเงินให้เฮาได้ เดี๋ยวสิพาย่างลงไปเบิ่งเนาะหม่องหม่องบวบปลาปลาบวบปลานี่ก็ได้ที่มันก็เคยถ่ายเบิ่งหลายเทื่อแล้วล่ะแต่มื้อนี้บ่ทันได้เก็บครับมื้อนี้บ่ทันได้เก็บเนาะ บ่ทันได้เก็บก็เลย มาถ่ายให้เบิ่ง ว่ามันสิมันสิคือบ่ ว่าจั่งใด นะครับ เบิ่งเอา ผมก็ว่ามันคืออยู่เดะล่ะ จักหน่อยก็เต็มเปี้ยนี่ห้วยมื้อละสิบถุงพู้นแหล้ว แม่นบ่ครับ <laughs> นี่ล่ะก็อยาก อยากมาชวน ชวนพี่น้องนะครับเนาะ ว่า เฮาเฮาเฮ็ดเกษตรนี่เฮาอย่าไปคิดว่าต้องให้มัน มีพื้นที่หลายๆมีพื้นที่หลายๆจั่งสิมี จั่งสิได้เงินบ่แม่นครับที่น้อยๆก็เฮ็ดเงินได้ครับ ที่น้อยก็เฮ็ดเงินได้ เกษตรมักง่ายก็เลยอยาก อยากให้พี่น้องเอาเอาเอาความรู้นี่ ไปต่อยอดเบิ่งนะครับเนาะ ต่อยอดเบิ่งว่า สิเอาแนวใดสิเฮ็ดแนวใด มันก็ เนี่ยครับเฮ้ยก็งามอยู่เดะครับ มื้อนี้บ่ทันได้เก็บเนาะมื้อนี้บ่ทันเก็บ ก็ ลงคลิปนี้แล้ว ก็สิสิมาเก็บครับเพราะว่าก็ต้องเอาไปส่งพ่อค้าเพิ่น ญาติเพิ่นบ่รอนะ <laughs> นี่ครับ งามเติบอยู่แม่นบ่ โอ้ยย่องเจ้าของก็เป็นเนาะบาดนี้ <laughs> เออ จั่งใดอะพี่น้องก็ ก็ลองลองเอาไปปรับ ไปปรับใช้เบิ่งเนาะครับเนาะว่าพื้นที่เฮามัน มันมีหลายส่ำใด พอปลูกได้บ่ แต่อยู่อยู่ร้านนั่นก็หม้องหม้องหม้องหน้าร้านเนาะครับเนาะผมผมผมปลูกไว้แค่ แค่สามสามต้นนี่ครับก็ให้เพิ่นเลื่อยไป ใกล้สิเต็มเลยเด้ล่ะแม่นว่าก็ได้ เฮาบ่จำเป็นต้องปลูกหลายดอกรดน้ำก็รดง่ายๆบ่เปลืองน้ำ เพราะว่าบวบนี่มันมันมันปลูกห่างครับ รดน้ำบ่ใช่ว่าต้องไปรดใบรดหยังเด้ครับ ใบเพิ่นก็บ่บ่จำเป็นเท่าใดดอกแต่ถ้าเฮาช่วงหน้าแล้งก็ พ่นๆให้เพิ่นได้จักหน่อยก็ดีช่วงหน้าแล้งเพราะว่ามันร้อนเนาะครับเนาะ ร้อน เนี่ยมันก็พอได้เก็บครับพอได้เก็บมื้อนี้มื้อนี้อาจจะได้ถุงกว่าพุ่นละมื้อนี้ก็ได้ สองแปลงก็น่าสิได้อยู่ประมาณสามถุงครับมื้อนี้ หน่วยงามๆนี่ครับ บ่ทันได้นั่นนะครับเนาะ ว่าสิใส่ปุ๋ยก็บ่ทันได้ใส่เพิ่นอยู่ หลายมื้อแล้ว ก็เริ่ม เริ่มย่างเริ่มเริ่มเดิน เดินสีเต็มแล้วล่ะครับ อีกประมาณเดือนหนึ่งน่าน่าสิเต็มนะครับเนาะประมาณเดือนหนึ่ง เดือนหนึ่งน่าสิเต็มข้างเดือนหนึ่งเดือนก็กว่านั่นล่ะ น่าสิเต็มข้างได้เพราะว่ามัน ข้างใต้ดินดินมันงามก็ก็อยู่ตรงตรงลานของเกษตรมักง่ายนะครับเนาะ ดินหม่องนี้ก็ถือว่างามเพราะว่ามันเป็นเป็นขี้ดินครับบางหันเป็นขี้หิน ขี้หินขุดสระนี่แหละครับขุดจากสระนี่แหละขึ้นไปถมเนาะ ถมไว้ ก็ มื้อนี้ก็ สำหรับคลิปนี้ ถ้าหากมีสาระ มีข้อคิด ดีๆก็ฝากเฮ็ดตามเด้อครับเด้อเฮ็ดตามเฮาสิได้มีเงินใช้ ห้วยอย่างขี้ไร่ขี้ไร่มื้อละร้อยนี่ก็ห้วย ได้กับข้าวอยู่เด้เห็นว่าก็ได้เนาะ ได้กับข้าวเวลาหนึ่งอยู่ได้ร้อยหนึ่ง อย่าไปดูถูกเด้อครับเด้อเงินร้อยก็ได้ <laughs> ที่หน่อยๆก็ได้มื้อละร้อย ที่หน่อยๆก็ได้ นี่ครับ บวบ บวบนี่มันมันมันอยู่ได้โดนเติบเด้ครับบวบถ้าเฮาดูแลดีๆอยู่ได้เกือบปีพุ่นใด ถ้าถ้าใบมันบ่หนาเกินเฮาเฮาเฮาบ่ได้นั่นเนาะครับเนาะ เฮาบำรุงดีๆใบบ่หนาเกินถ้าใบหนาก็ ถ้าเฮาปลูกที่ใบมันก็สิหนาเร็ว เฮาก็เอาห่างๆหน่อยจักหน่อย หรือเป็นไปได้ก็ถ้ามันที่โพด ก็ต้นใดพอถอนก็ถอนออก เพราะว่าปล่อยไว้หลายๆก็บ่ได้ดอกครับ ใบมันสิทับกันเครือมันสิทับกันเนาะครับเนาะยอดทับกันก็ สิเฮ็ดให้เกิดเชื้อโรคเชื้อรา อยู่ทั้งข้างเนาะครับเนาะ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เกษตรมักง่ายก็ ขอ พักไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะเพราะว่าสิเก็บบักบวบไปส่งเพิ่น มันก็สวยเติบแล้วมื้อนี้ก็ได้ ก็ฝาก กดติดตาม กดไลค์กดแชร์ ประสบการณ์ต่างๆที่ได้ก็ ฝากเอาไปเฮ็ดนะครับเนาะ ประสบการณ์จาก เกษตรมักง่ายเฮ็ดมาแล้วประสบผลสำเร็จแล้ว ฝากเอาไว้กับพี่น้องนะครับเนาะ ก็สิได้ สิได้บ่ต้องไปขอลูกขอหลานผู้เฒ่าก็ได้ เด็กน้อยถ้าไม่เด็กน้อยฮู้จักปลูกมันก็สิมีเงินไป กินขนมโรงเรียนล่ะครับฮู้จักปลูกฮู้จักเฮ็ดก็มื้อละถุงก็มื้อละร้อยแล้วช่วงนี้เนาะ ราคาเพิ่นดีช่วงนี้ ต่ำๆก็ ที่เกษตรมักง่ายเฮ็ดมาก็ บ่ต่ำสี่สิบห้าสิบบาทเด้อครับถุงหนึ่ง ตามที่เฮ็ดมาถ้าช่วงใดหน้าที่มันหนา ผลไม้พวกผักพวกเพิกหลายๆเนาะครับเนาะ เอาสำเนียงเนาะคลิปนี้เนาะ ได้กะสุขภาพแข็งแรงกันทุกคนเนาะครับเนาะ สวัสดีครับ เกษตรมักง่ายเนาะ